เดี๋ยว ย้อนกลับไปนิดนึง
我愿意为他而死。
เพื่อนนางยอมทำได้ เป็นลูกน้องที่พอดีเพื่อที่จะไม่มีอะไร
原来这世间早已没有任何事情
ในโลกใบนี้
能让你背叛贵妃。
ที่จะทำร้ายนางได้
这么简单的道理，
แม้ข้าจะเชื่อ
连我都信，
ในความภักดีของเจ้า
贵妃
แต่กุยเฟย ไม่เชื่อเจ้า
却不信。武媚娘，
อูเหมยเหนียง
旁人的真心在你眼中
เจ้าเห็น ความภักดีของผู้อื่นเป็นเพียงแค่เครื่องมือเพียงแสวงผลประโยชน์
不过是可怜你这样的人，
คนอย่างเจ้า
永远不配被人
ไม่มีวันเข้าใจ
真心
ความจงรักภักดีที่แท้จริง
相待。
ขนาดนั้นเลยหรือ แต่มันก็ภักดีเกินไปขนาดเขา ต้องการจะให้มันตายกุ้ยเฟยล่มจม 2ด้วยเหตุผลบางประการ
不知为何，杜若最后的那句话，
คำพูดสุดท้ายของตู้ลั่ว
在我心中萦绕不去。
ยังหลอกหลอนข้าอยู่ หิมะหล่นแล้วไงไร้หัวใจก็ไม่มีจุดอ่อนให้เล่นงานนางเข้าใจผิด คนในวัง ที่เป็นห่วงข้า นางเข้าใจผิดลองเอานี้ด้วยนางเข้าใจผิด
我的确善用他人的真心为棋，
ข้าใช้ความรู้สึกของผู้คนเป็นเครื่องมือก็จริงแต่นางคิดผิดอยู่เรื่องหนึ่ง
可他还是说错了。这宫墙之下，
ภายกำแพงวังนี้
早已出现了真心待我，
ยังมีคนที่ห่วงใยข้าอยู่
更值得我真心相待的人。
และทำให้ข้าอยากคืนความจริงใจ
只是当看到杜若对贵妃、
แต่ว่าข้าเห็นความภักดีของตูลั่วและความทุ่มเทของสิว
喜心对小水的感情时，我却在问自己：
จิน ข้าอดสงสัยไม่ได้
若一为而主，
ถ้าเป็นข้าล่ะ
我会豁出一切，
ข้าจะทำทุกอย่าง
奋不顾身的护着一个人。
เพื่อปกป้องคนที่ข้ารักหรือไม่ โอ้โห แหมแม่งสวีทกันตั้งแต่ต้นคลิปนี้เลยวะ หล่อสวยอยู่ด้วยกัน ไม่อยากถามหรือว่าเกิดอะไรขึ้น คิดว่าหม่อมฉันเป็นคนยังไง หลีจือรู้ว่ามีบางอย่างกำลังกวนใจท่าน จะพูดอะไรหรือไม่ ไม่อยากถามหรือว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่อยากถามหรือว่าเกิดอะไรขึ้น จะถามไหม คือมันก็รู้ว่านะ คิดว่าหม่อมฉันเป็นคนยังไง เอาไงดีวะ จะพูดอะไรหรือไม่ เอาทางซ้ายดิ
殿下不问我
องค์ชายจะไม่ถามเลยไหมคะ
今日发生了什么。
ว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้น
等你想说了，
เมื่อเจ้าพร้อมที่จะบอก
我自然愿意听。
ข้าก็จะฟัง บอกให้อยู่ต่อไปเดินไปเอ้ยบอกให้อยู่ต่อ
晋王殿下，
องค์ชาย มันต้องมีเรียกไว้สักหน่อย
谢谢
ขอพระทัยเพคะ
照顾好自己。
ขอให้ปลอดภัย
你也是。
ท่านก็เช่นกัน
这枚簪子
ปิ่นปักผมนั้น
很衬你。
เหมาะกับเจ้าดีนะ
昭儿很喜欢，
หม่อมฉันชอบมากเลย
谢过殿下。
ขอพระทัยเพคะองค์ชาย
你若喜欢，
ถ้าเจ้าชอบมัน
以后
ข้าจะให้ปิ่นปักผมเจ้ามากกว่านี้
我便常送你簪子。
那昭儿岂不是
หากให้มากกว่านี้หม่อมฉันคงกลายเป็นเม่นพอดี
成了小刺猬？
<laughs> เม่นจีบกัน โอ้โหร่มแค่นี้มันจะบังอะไรได้วะ แต่ก็บังได้นิดหน่อยแหละ
多年之后，
แม้ว่าจะผ่านมาหลาย
我依然会想起这日，
ข้าจำวันนี้ได้เสมอ
我尘封的心
เป็นครั้งแรกในรอบหลายปี
终于有了一丝暖意。
ที่หัวใจปิดตาย และได้สัมผัสความอบอุ่น ไม่ใช่เดินกลับอยู่แล้วกูโดนแทงกระซวกคออีกนะ ไม่เอานะ เอาไอ้สี่ก็มา เอาเวรกรรม เอาไงดีวะ
恭喜魏王殿下凯旋。
ยินดีด้วยกับชัยชนะองค์ชาย
殿下风尘仆仆归来，
ท่านเพิ่งกลับมาจากสนามรบดูเหมือน
似乎还未来得及回府更衣。
ท่านยังไม่ได้ กลับตำหนัก
本王若是不来，
ถ้าข้ามาที่นี่
如何看得到刚才那一
คงไม่ทันเห็นเมื่อกี้ โอ้ ไอ้นี่หัวใจบอบช้ำ
看来
ดูเหมือนว่า
九弟对你颇为上心啊。
น้องก้าวถูกใจเจ้ามากเลยนะ ท่านถึงหรือเปล่า ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้เจอกันตั้งหลายเดือน แต่จะพูดเรื่องนี้หรือไม่ ดูเหมือนว่าน้องก้าวจะชอบเจ้านะ ไอ้ที่ตาเศร้าๆ ไม่ได้เจอกันตั้งหลายเดือน แต่จะพูดเรื่องนี้ ท่านถึงหรือเปล่า เอาทางซ้ายเดี๋ยวเลยดูประโยคมันยาวๆดี
数月未见，
ไม่ได้เจอกันตั้งนาน
殿下就想跟我说这个。
อยากจะพูด แค่นี้จริงๆหรือ
本王很好奇，
ข้าแค่อยากรู้
在你眼里，
เรื่องน้องก้าว
九弟他是个怎样的人？
เจ้าคิดอย่างไรกับเขา โอ้โห เอาอะไรไง ข้ามีสายตาไว มองท่านเพียงผู้เดียว เป็นคนที่ข้าต้องจับตาดู จิวอ๋องคือคนที่สำคัญของข้า อย่ายุ่งเรื่องของคนอื่นด้วยอะไร ท่านจื้อ <laughs> ท่านจื้อเป็นคนอย่างไรในสายตาเจ้า เป็นคนที่ข้าต้องจับตาดู เราต้องโกหกไอ้นี่ด้วยไหม จิวอ๋องคือคนที่สำคัญของข้า ข้ามีสายตาไว มองท่านเพียงผู้เดียว ข้ามีสายตาไว้มองท่านผู้เดียว ครูไอ้เหี้ยนี่มันจะฆ่าเราไง เป็นคนที่ข้าต้องจับตาดู เอาลองนี้ดิ
不管晋王殿下是什么样的人，
ไม่ว่าจิวอ๋องจะเป็นคนแบบไหน
他都是殿下要防范的人。
เขาก็เป็นคนที่องค์ชายต้องระวังเจ้านี่
你还真是任何时候都滴水不漏。
ไม่เคยหลุดปากอะไรเลยนะ
这簪子
ปิ่นปักผมนี้
也太过招摇了吧？
ไม่ฉูดฉาดไปหน่อยหรือองค์ชาย
殿下竟还在意这等小事？
ใส่ใจเรื่องเล็กน้อยด้วยหรือ เอาว่าแม่งเดินก้าวเข้ามาแล้ว
的确是小事。
ก็เปล่า
本王是怕你被其他人迷了心窍，
ข้าแค่ไม่อยากให้เจ้าหวั่นไหวกับใคร
忘了自己说过
และลืมสัญญาของเรา
不参与这些纷争。
殿下放心，
โปรดไว้วางใจเพคะหม่อมฉัน
媚娘一直记得。
ไม่เคยลืมคำสัญญา ไอ้นี่มันก็เอาปิ่นปักผมมาให้เราเหมือนกันข้าให้เจ้า
送你的。
<laughs> รักสามเศร้า
殿下的簪子
ปิ่นปักผมที่องค์ชายมอบให้ดูฉูดฉาดมากเลย
难道就不招摇吗？
我归来时
เพคะ พอดีข้า
路过你的家乡利州，
<laughs> มันจะเกิดมา
找当地的工匠打造的，
น้องถิ่นทำให้
既是你家乡独有的工艺，
มันคือเอกลักษณ์ชาวบ้านเกิดเจ้า
自是不招摇的。
ไม่ฉูดฉาดหรอก
嗯。
รับมา ถ้าไม่รับก็เสียน้ำใจ ไอ้นี่ร้องไห้
所以你头上的那个
ทำไมไม่ถอด
就摘了吧。
อันที่เจ้าสวมอยู่
征战回京，
ตอบกลับจากสนามรบ
怎会路过利州？
ก็ผ่านมาได้ถึงแล้วนะ ไม่นะสี่หัวใจมึงเป็นแผลสี่กูขอโทษ มึงมันเลว แต่ว่า เอาแล้วหัวใจเริ่มสับสน
蕊儿，
今日落雪冷极了，正好给主子煮的热汤也好了，暖暖身子。
มี
蕊儿真贴心。
这都是蕊儿应该做的。
你变了啊！你以前可不说这些的。
ดูแล้วก็อิน เอ้า
主子，这账本就是韦氏一族卖官鬻爵的证据。
นายหญิง สบัญชี
贵妃的臂膀已被除去，
เฮ้ยไอ้สีน้ำตาคอว่ะ
我们该想下一步。
这账本，主子该如何处理呢？
แต่ดูเหมือนว่านางเอกมันจะมีใจไปทางก้าวมันมากกว่า มอบให้ฟาบาท แพร่ข่าวลือเรื่องการติดสินบนของตระกูลเหวย ท่านจะใช้หลักฐานที่มีต่อตระกูลเหวยอย่างไร มอบให้ฝ่าบาท แพร่กระจาย ลองแพร่กระจายดูดิ เผื่อมันจะเป็นเรื่องอึกทึกเรื่องของ
将这份罪证按下不表，只放出韦贵妃卖官鬻爵的风声，这样韦氏一族在前朝的政敌自然不会放过这个弹劾的好机会。
หากเราซ่อนหลักฐานนี้ แล้วปล่อยเขาเรื่องขายตำแหน่ง ศัตรูของนางในราชสำนัก จะใช้โอกาสนี้ฟ้องถอน
你说你好不容易得来的罪证，
ในที่สุดท่านก็ได้หลักฐานแล้ว
为何不直接交于陛下呢？
ทำไมไม่มอบให้ฝ่าบาทโดยตรง
罪不罪，
เพราะในวังแห่งนี้
法不法，都是陛下一人说了算。
ทุกสิ่งล้วนขึ้นอยู่กับฝ่าบาท
皇权讲的是好恶，
มิใช่กฎระเบียบ
而不是律法。
แต่อยู่ที่ความพอใจ
韦贵妃的根基
ความแข็งแกร่งที่แท้จริง
是前朝的韦氏一族，
มาจากตระกูลของนาง
可她还有一张护身符，那便是
แต่สิ่งที่ ปกป้องนางอยู่
陛下的爱。
คือความรักของฝ่าบาท
若是把这份罪证直接交于陛下，
ถ้าเรายื่นหลักฐานให้ฝ่าบาทโดยตรง
陛下即便震怒，
ต่อให้ฝ่าบาทจะโกรธ
也可能因为旧时情谊，
ก็อาจจะไว้ชีวิตนาง
法外开恩。
และความผูกพันที่มี
所以，
ดังนั้น
唯有在陛下心中种下一根刺，
เราจะต้องปลูกฝังความสงสัยในคฤหาสน์
这刺扎的深一些，
ยิ่งสงสัยมากเท่าไหร่
情谊也就少一些。
ความผูกพันก็จะยิ่งน้อยลง
待这份情谊消磨殆尽之时，再呈出罪证，
และเมื่อหมดรัก เราค่อยมอบหลักฐานให้ฝ่าบาท
陛下自然会将这根刺果断拔出。
ไม่มีเหตุผลที่จะต้องเมตตา
啊，
ร้ายกาจจริงๆ
原来是这样。
บ่าวเข้าใจแล้ว
嗯，那看来
ดูเหมือนว่า
此事急不得。
เรื่องนี้รีบร้อนไม่ได้ ใช
自放出风声后，长孙无忌一党抓住机会，
่ นางเอกนี่มันหัว แม่งร้ายจริงๆ
展开了对韦氏一族的弹劾，但却因没有实证，
โจมตีตระกูลเหวย แต่ขาดหลักฐานที่แน่ชัด
韦氏一族安然无恙。
และไม่มีอะไรเกิดขึ้น
他们未将此风波放在眼里。
ตระกูลเหวยไม่สนใจด้วยซ้ำ
没关系，
แต่ไม่เป็นไร
你要的
ทุกสิ่งที่ท่านต้องการ
只是一份陛下的猜忌。
คือ ทำให้ฝ่าบาท ยัง
进展如何？
เป็นยังไงบ้างช่วงนี้
这些日子，陛下虽仍前来安仁殿看望韦贵妃，
ฝ่าบาททรงเยี่ยมกุยเฟยที่ตำหนักอันลิน
但据属下观察，
แต่บ่าวสังเกตว่าฝ่าบาทเริ่ม
陛下与往日相比，沉默了许多。
เงียบเวลาอยู่กับนาง
看来
ดูเหมือนว่าถึงเวลาแล้ว
是时候将陛下对韦贵妃的情爱消磨殆尽。
เพื่อให้ความรักที่มีต่อกุยเฟย หายไปจนหมดสิ้น
那我们该怎么做？
ตอนนี้เราจะทำอย่างไร ใช้ความรู้สึกของฮ่องเต้ที่มีต่อ สวีฮุน ใช้แรงปรารถนาในการเป็น ฮองเฮาของกุยเฟย ใช้ความเกลียดชังของท่านป้าที่มีต่อกุยเฟย ท่านจะทำให้ฝ่าบาททรงเลิกโปรดปรานกุยเฟยได้อย่างไร ให้ความรู้สึกของฮ่องเต้ที่มีต่อสวีฮุย ใช้แรงปรารถนาในการเป็น ฮองเฮาของ กุยเฟย เอาไงดีวะ จะทำยังไงดีอะ ท่านจะทำยังไงให้ฝ่าบาทเลิก สวีฮุนนี่คือใครวะ ลองดูดิ อยากรู้ อยากรู้ก็ต้องทำ
徐昭容，请你帮帮我家主子。
นี่ ให้คนนี้เหรอ
水儿，
ลุยเอ๋อ
你告诉元昭，
บอกเจ้า
我一定帮忙。
เขาจะช่วยเท่าที่จะช่วยได้
近来徐昭容不是写一幅字，就是做一首诗，
บทกวี
日日哄得陛下宠幸于他。
และการเขียนพู่กัน
也不知这狐媚子手段
ข้าสงสัยว่าใคร
到底是谁教的他？
武媚娘近日总跟徐慧在一处，定然是她给徐昭容出的主意。
เอา นางคงเป็นคนสอน
以为得了陛下一时的宠爱，便能与本宫抗衡吗？
คิดว่าความโปรดปรานอันน้อย เพียงพอที่จะท้าทายข้างั้นหรือ
在这后宫之中，最重要的
ในวังแห่งนี้ สิ่งเดียวที่สำคัญคืออำนาจที่ฝ่าบาท
是陛下所给权力。
ทรงประทานให้ อ้าวว่าแล้วไม่น่ายื่นให้นี่เลย น่าจะ ส่งไปที่ป้าเราเนอะ ขอโทษวะ กูขอโทษ จบแล้วครับ จบแล้วครับ ไอ้นั่นตาย กูขอโทษสวีฮุน <laughs> เนี่ยต่อสวีฮุนเนี่ยขอโทษ ใช้แรงปรารถนาที่จะเป็น นี่เหรอ ลองอ่านการดูสิ
如今陛下对韦氏一族已有忌惮，
ตอนนี้ฝ่าบาทระแวงตระกูลเว่ยแล้ว
若再知道韦贵妃觊觎后位，
หากฝ่าบาทรู้ว่ากุยเฟยต้องการตำแหน่งของฮองเฮา
有外戚干权的野心，
และตระกูลเว่ยก็ปรารถนา
一个帝王能否容得下皇权被侵蚀？
ฮ่องเต้คงไม่ยอมให้ใครมา ริดรอนอำนาจอยู่แล้ว
陛下会告诉我们答案。
เราจะได้คำตอบเร็วๆนี้ อันกลางนี่แหละ จบแล้ว เลือกถูกแล้ว
奴婢
นายหญิงหม่อมฉันได้ยินมาว่า
探得了一个消息，陛下似乎有意
ฝ่าบาทอาจทรงแต่งตั้ง
另立新后。
ฮองเฮาคนใหม่
什么？
ว่าไงนะ
自长孙皇后走后，
ตำแหน่งฮองเฮาว่ามาหลายปีนับตั้งแต่จางคุณ
后位已经空缺了10 多年，我与杨淑妃也斗了10多年，
สิ้น แข่งมาหลายนะ เอา
如今终于要见胜负了。
ในที่สุดจะได้รู้ว่าใครชนะ เอา
杨淑妃近日也有所行动，
อย่างชูเฟยเริ่มเคลื่อนไหวแล้ว
她在扩写
กำลัง
女则。
หาแล้วแบบ
女则，
贵妃不必忧心，
พระสนมไม่จะเป็น
杨淑妃此法实在可笑，
เรื่องน่าขัน
女则能有何用？
ตำราจะช่วย
你懂什么？
เจ้าไม่เข้าใจ
女则是先皇后亲自编写，
การปฏิบัติแห่งสตรีเขียนโดยฮองเฮา
是天下女子典范，
ถือเป็นอุดมคติ
意义非凡。
若真如此，
อ๋อ นี่มันอยากจะเป็นฮองเฮามาตั้งนานแล้วเหรอ
我们何不赶在她前面？
กุยเฟย
西心啊，你向本宫献上了一册妙计。
เป็นเขาที่ยอดเยี่ยมมาก กุยเฟย เธออยากเป็นฮองเฮานี่เอง
主子，
นายหญิง
这卷新女则是主子暗中召集才子们
ข้อปฏิบัติแห่งสตรี ท่านแอบรวบรวมมา
夙兴夜寐费了一个月完成的，再由主子亲手誊写，
คัดลอกทั้งหมดด้วยมือ
陛下见了，定然欣喜。
ฝ่าบาทต้องยินดี
那是自然。
แน่นอน เรียบร้อยเอาว่ะเรื่องเริ่มเดือดเริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ
陛下，
ฝ่าบาทกุยเฟยขอเข้าเฝ้า
韦贵妃求见。
陛下，这是妾的心血之作《
ฝ่าบาทนี่คือผลงานที่หม่อมฉันทุ่มเท
新女则》，
ขอปฏิบัติ
还请陛下过目。
โปรดทอดพระเนตร ส่งมา ให้ข้าดูสิ ต้องส่งกิ้วพิโรธแน่ นั่นไงกูว่าแล้ว เฮ้ย
你以前向来不爱这些，
เจ้า ไม่เคยสนใจเรื่องแบบนี้
如今倒是转了性子。
เหตุใดจึงสนใจขึ้นมา
今时不同往日了，
ปัจนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้ว
如今
หม่อมฉันอยากปฏิบัติตามแบบอย่างฮองเฮา
妾也想效仿先皇后，尽力为陛下分忧。
อนก่อนเพื่อแบ่งเบาภาระของฝ่าบาท
今时不同往日，
บัดนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้ว
替朕分忧。
เจ้าอยากที่จะช่วยข้า
陛下若是觉得好，
หากฝ่าบาททรงเห็นชอบ
那日后
ตำราเล่มนี้
天下女子皆以此书为准则，
สามารถกำหนดมาตรฐานให้กับสตรีทั่วหลา
也算是将长孙姐姐的女则传承下去了。
มันจะสืบสานมรดก
跪下！
อะไรนะ ทอดไม่เป็น
陛下，妾不知做错了什么。
เดี๋ยวจบก่อนเดี๋ยวไปทอด กำลังเข้มข้นเลยฝ่าบาทกำลังทรงกิ้ว กุยเฟยก็อยากจะเป็นฮองเฮา
这便是昭儿的计划。
แต่ว่า เจอแผนของเราเข้าไป
我的赵儿果然是聪慧，
จบแล้ว
可万一陛下喜欢韦贵妃所做的新女则，咱们岂不是弄巧成拙了吗？
就算撰写新女则是正确的事，也需要在正确的时机去做。
เวลาที่เหมาะสม
我会让席心
ข้าจะให้สื่อเทียน
在韦贵妃完成女则的当夜，将韦氏一族罪证
นำหลักฐาน คืนเดียว
秘密送至宰相长孙无忌府邸。
โอ้ยนางเอกแม่งฉลาดมาก
禀陛下，臣有密函要奏。
ฝ่าบาทกระหม่อมมีรายงานลับ ออกมาดู
当这些全然呈现在陛下面前时，我为韦贵妃准备的一场酣畅淋漓的盛宴
เมื่อฝ่าบาททรงเห็นหลักฐานทั้งหมด ละครใหญ่ ที่ข้าเตรียมไว้ให้กุยเฟย
也将拉开序幕。
จะเริ่มต้นอย่างแท้จริง
你和韦家
เจ้าและตระกูลของเจ้า
这些年在朕的眼皮子底下究竟做了多少草菅人命、贪赃枉法之事？
ได้ฆ่าชีวิตผู้บริสุทธิ์ไปกี่ชีวิต แล้วทำผิดกฎหมายไปกี่ข้อ ลับหลังข้ามาโดยตลอด
如今你并没有登上后位，
เจ้ายังจะเป็นฮองเฮาอีกหรือ
就开始以皇后自居了吗？
เอาเวลาโดนสันคอน
皇后是母仪天下之人，
ฮองเฮา นี่เป็นแบบอย่างกับทุกคน
你
แล้วเจ้า
配吗？
คู่ควรไหม เอาว่า
只有当贵妃意图染指后位之心昭然于日前，
กุยเฟยล่มจมแน่นอน โดนปลดตำแหน่งแน่
朝堂之上韦家的罪证，才能彻底点燃帝王的怒火，将陛下对他这么多年的情爱
เผาไหม้ ความรักใคร่ทั้งหมด
烧得烟消云散。
ที่มีต่อนางจนสิ้น โอ้โหนางเอกแม่งโคตรโคตรร้ายสมองแม่งดีมากโอเคจบแล้วไว้เดี๋ยวมาต่อในตอนที่12โหมันเป็นอะไรที่แบบอุ้ยเดือดดีว่ะแต่ไปไปมามาเนี่ยเริ่มสงสารไอ้สี่แล้วอะไอ้สี่แม่งเดินน้ำตาคลอจะร้องไห้ <laughs> โอเคแล้วเราเดี๋ยวมาดูต่อแต่จะพักไว้เท่านี้ก่อน